บ่มีแดด ครึ้มครึ้ม สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีน้ำหมอนี่เลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดกอแดงแล้วก็เห็ด เอ่อพวกเห็ดเห็ดกอ เห็ดกอนี่สิเอามาแกง สวัสดีตอนเช้า สวัสดียี่สิบสี่ชั่วโมง ล้างแล้วก็เอาะไว้ตอนเช้าสิมาแกง แกงเพิ่มน้ำมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าต้องเคลียร์เคลียร์งานที่ค้างคาอยู่ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งงานบ้าน ทั้งงานราษฎร์งานหลวง งานหลวงอาจสิบ่ทันได้เฮ็ดดอกเพราะว่า อืมเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์อยู่งานหลวงยังบ่ทันได้เฮ็ดดอก ว่าสิไปอำเภออำเภอจั่งซี้ อยู่บ้านก็หนวกหูเสียงไก่ อยู่ป่าก็ได้ยินเสียงนก ไก่ก็สิขันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันอยู่บ้าน กลางคืนมันก็ขัน เอาไก่มาแกงใส่เห็ดซะน้อ ตำพริกแกง
อืมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม
เป็นหยังคือตาตูบอ้าย
หืม <laughs> นอนบ่อิ่มพี่น้อง
โอ้ย ไปตามไปก็หลาลอยต้องมีมื้อพักแหน่
หยุดพักแน่ล่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ล้างรถล้างเรือ แต่ว่ามื้อนี้ฝนแปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะบ่ได้ล้าง
<laughs> ช่วงนี้เราอาศัยน้ำฝนไปก่อน
อืม น้ำฝนจะได้ คันฝนตกมามื้อใดหนักๆแหน่คันมีหลุมน้ำก็ลงโตดลงหลุม
โอ้ยดีใจเลย
ล้างล้อ
น้ำขังข้างถนนนี่ดีใจ
ล้างล้อ
ดีใจได้ล้างรถ
ล้างล้อรถ สวดใส่ย้านย้านฟงย้านกระเด็นใส่ผู้คนนั่นดอก แต่ว่าบ่มีดอก
บ่มีบ่มี
ตำมะโลโกเกก็เอาดอก หอมแดง ใส่ตะไคร้ลงไป เดือดปุดๆล่ะ ใส่พริกแกงลงไป แกง
เหมือนเดิมเหรอครับพี่น้อง
แกงหม้อใหญ่ก็ใส่นี่
แม่นเพิ่มเติมคือความแซ่บมันมีมาเรื่อยๆ
กระชอนเตรียมพร้อม โอ้ น้ำแดงๆอุ้ยป่าตูนลงพ่อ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 อีหลีอีหลอพ่อ
ว่า
เออ พ่อ เปื่อยลงนั่นก็เนี่ยเริ่มแต่นัวแล้ว
นี่เด้อเสียไปจั่งซี้จักหน่อย
เดี๋ยวก็เปื่อย อืมความนัวลงลงไปละ ไปไต่หม้อแล้ว มะขามตะโรยไปเกลือหมูเด้อ พี่น้องเอ้ยไปสุ่มก่อน ผักติ๋ว บ่มัก เห็นหลายใส่หลายมันสิส้มกระโทกอะ ยอดมะขามอ่อน ไป อ่ะ ปรุงรสโรยปุ๋ยยูเรียลงไป มื้อนี้อยากสดสู่ซ่าสู่ซ่า
อืม โอ้ยอีพอ
เอ่อไทยตูไทย
สูสาดแตะเช้าเลยที่นี่
อุตส่าห์แต่เช้าเลยว่ะนี่ อากาศครึมครึมเงาเงาจังซี่ อืม
กึ่มอยู่มัดมือพี่น้องฝนแปดสิบเปอร์เซ็นต์พะนะวะ
อ่ะปิดไฟอันนี้เลยนี่ ปาดมาเด้อพี่น้องมาสดแกงเห็ดนำกัน
เรียบร้อย
อืมอัวรัวอยู่ สมาชิกไปทางใดเบิดน้อนี่เราเจอก็เราเจอก็สิฟ้าวกินข้าวฟ้าวไปธุระธุรังฟ้าวเฮ็ดฟ้าวได้ลบมาเฮ็ดแนวใหม่
เอิ้น
คันจังใดจังหนึ่งคันแม่นมีเวลาคันแม่นอันนี้ก็สิพาแวป่า <laughs> พาอ้ายขี้ฝุ่นสวดแวข้างป่า แล้วทีมงานพวมปลุกพวมปลุกตื่นอันนี้ของยายโอ
บ่ได้นอนหลับได้
นะอันนี้ของยายหมิว
ก็พอซื่อๆ
ต่อด้วยใส่ถ้วย ปุ่นไก่
ขอบคุณค่ะ
มีวิธีไหนให้นอนหลับเนี่ยพี่น้องบอกยายโอเนี่ย คอมเมนต์มาบอกเนี่ยครับเราเรานอนบ่หลับอีหลี เป็นแบบคล้ายๆโรคนอนบ่หลับนี่นะ
ลูกผู้เฒ่าจังซี่เลย มาหลังจากที่แจกจ่ายเรียบร้อยแล้ว กะมากินเจ้าของบัดนี้ มาเด้อผู้ใดที่ไปลุยโคกลุยป่าอยู่มากินแกงเห็ดเด้อ ไปกะขอให้มันหมานมื้อนี้ มาถือเลยค่ะพี่น้อง สดหอนๆควรถวยๆมาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าว จักถอดอีหยังดอกไอ้ขี้พ่นสวดแต่แม่นถอดกระดอกกระเดี่ย ถอดอีหยังถอดปลาทูเค็มถอดปลาแดก
ผสมครับ
พี่ มามามา
ผสมกับ
รอโดนหลายก็แกงสิเย็นสิบ่แซ่บ
น้ำก้อนน้ำก้อน
ตาโดยกันนานมาเกลือหมูล้างขอกหมูจังซี่แล้วก็คอยถลอดเอาไปกวดกวดขอกหมูจังซี่ คันสิรอกินพร้อมหน้าพร้อมตากันอีหลีอีหลอก็คือ สามสี่โมงเช้า ประมาณนั้นสามโมงเช้า บ่ได้เพราะว่า มีงานต้องไปมีธุระต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะต่างคนต่างหน้าที่ เพราะว่าตาโดยกินแล้วแล้วก็เผาเตียงเผาอูจังซี่แล้วก็หน้าที่ของเรา <laughs> อะ แซ่บบ่หื้นเด้อค่ะพี่น้องเห็ดก่อแดง อืม อืม ใส่ผักอีตูไทย แซ่บหอมปานมาแกงหวกเอาเลยโหลด เราเด้อต้า อืม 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 เพื่อหอนๆแซ่บ ใส่น้ำแบบ ตรงแรงแน่พอได้สดเพราะว่าบ้านหัวหน้ามักสด มักสาน้ำ อืม เห็ดกอเขียว ที่ออกหอมหอม เห็ดกอเขียวอะไรพี่น้อง มีปลาเค็มมันมา เอาน้ำแกงหลาดหลาด อืม อืม ถื่นก็เลยได้เนี่ย มันคิดว่าบ่ถ่ายเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าเจอกินยาเบาหวานก่อน ก่อนอาหาร เพราะนี่มันหิวข้าวแห้งมันสิสั่นต้องกินก่อน กินขาไปเรื่อยๆ อืม ไอ้เอ้ย ปันเจ้าไม่ได้กินแกงมึงนี่อืม แซ่บ กินถือใบ ใบกะเพราใบตูไทย แซ่บหอม กะวัฒนธรรมการกินการเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะบางเทื่อก็อาจสิมีติติ่งแหน่ คือว่าแล้วก็ ก็เจอก็อ้างอิงมาจาก ท้องถิ่นพื้นที่ของแต่ละ ของเจ้าของว่าซั่นเถาะ คือความแซ่บแต่ละบ่องแต่ละบุคคลก็บ่คือกัน อย่างเช่นแกงเห็ดทางภาคเหนือเพิ่นก็นิยมใส่กระเทียมจังซี้แต่ทางสุรินทร์จังซี้ก็นิยมใส่หัวหอมจังซี้ในพริกแกง ดอกเห็ด โอ้ยดอกใหญ่ๆ อืม กำลังอุ่นๆพอดี รถมาแล้วเผามา มันกดกล่อง รถไง รถรถ รถไถนา มาแล้ว มามาแล้วค่ะพี่น้องไอ้ที่พูนสวดเรียบร้อยละ ถอดแนว ผสมก็อีหยังดอกเนี่ย
สวัสดีครับ
อีหยังนี่
เพิ่นเขียนไว้ว่าอั่นทอดมันหมูเพิ่นว่า
นะ
ซิมมึงก่อน
สู่สู่แกงเห็ดเลยเอาปลาเค็มมาใส่บ่ได้
เอื้อ ฮะ
แซ่บแห้ง
มา
อืม แบบนี้
โอ้ โอ้ย
ผมน่ะ
อืม
หนูว่าของห่วง
มาพี่น้องมา
กินติล่ะ กินเป็นบ่อายแกงเห็ดหาเห็ดมา
กินเป็น มันนั่งอยู่แต่เห็ด อยู่น้ำกันกับเห็ด
จะไปถากินแต่เห็ดปวกไข่บ่ได้เด้ คนล่อหลายอยู่
เห็ดปวกไฟนี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งว่าได้กิน
คนเนี้ย โอ้ยบ่บอกดอกยันยันบ่คู่กัน
<laughs>
บ่อยากเว้าก็สิต้องเว้า
แม้แต่ว่าผมก็ได้กินแค่สองเถื่อพี่น้อง
สองเถื่อบ่ ต้มต้มยำอันนี้เด้
สอง ต้มยำครับ ครับอย่าง
บ่มีดอกแค่ต้มยำเทื่อเดียว
น่ะ
เออ
ไปแล้วล่ะก็ส
ผู้แนวเพิ่นเห็นเพิ่นสั่งให้พ่อให้แม่กินจังซี่นะก็ผู้เฒ่าเขาเจอก็เออ
สมองเลอะเลื่อนแล้ว
ในต้นก็คือว่าอยากให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้กินนั่นแหละเพิ่นก็สั่งให้พ่อให้แม่เพิ่นเขาเจอก็เลยเก็บไว้จังซี่นะพอเก็บไว้
สะสม
บ่ได้บ่ได้หลายคือ กนิกาเขาได้หลาย
นั่น
มื้อนี้กนิกากับอัน ต้นก็ก่อนไปลุยน้ำกัน
อืม
เราเจอก็ยายจะมากาหยุด รอๆแหละๆอยู่บ้าน
อีสานบ้านนาพาลุยก็ น่าจะหยุดนั่งมือ
อืม อืม ไป ไปให้
เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ
มัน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 
สุขุสุขคน
อยู่ไหนขับปลา
แม่น ผลหน่อย
บ่เด้ล่ะเอากิน ดอกเห็น จากนี้ บ่หื้นเลย
เดมือไปเด้อพี่น้อง มาเทมา อัน น้ำมันแล้วแล้วนะ วิ
มันหยัง
เก้าห้า
มันพอเติมเติมเลยน้ำมันก็เบิดปั๊ม ฮะ
เมื่อปั๊มรถเขามาส่งพอดีกำลังดูดน้ำมันออกจากรถ
ฮะ หาเติมน้ำมันก็บ่มี รถขายอีหยังอีกแล้วนั่น มีไปแหลม
<laughs> มีไปแล้ว พักผ่อนหน่อยพี่น้องซุมื้อนี้ ขออนุญาตก่อนพี่น้องรถมา